อ่าสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมในตอนนี้ก็กำลังจัดเตรียมสถานที่นะก็วันนี้ก็กำลังจัดดอกไม้ โดยนำทีมโดยหมวดคมสันคำศิลา แล้วก็นายจำลองขาวเมคา ฟองเบียร์ คุณนายแอม คุณนายลุงกำลังเนี่ยในในตึงด้วยเนี่ย เป็นช่างเย็บใบไม้ให้เขาอีกต่างหากนะ <laughs> เวลาขณะนี้ก็หกทุ่มสิบนาทีแล้วเนี่ย ของวันที่ของวันที่ เป็นวันที่สามแล้วเนาะวันที่สามเนี่ยวันที่สามเนี่ยเนี่ยนี่กำลังจัดทีมงาน จัดดอกไม้ถวาย หลวงพ่อนำโชค หลวงพ่อหมื่นล้าน หลวงพ่อหมื่นโกดอ๋ออนุโมทนาสาธุการเนี่ยแล้วก็ขออนุโมทนากับแอร์ออคิดซูเปอร์มาร์เก็ตกล้วยไม้สวยตำบลนาราภิรมย์อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐมทุกปีก็ได้ถวายกล้วยไม้ มาที่งานวัดถ้ำพระผาป่องประจำ ปีนี้ก็ถวายมาหนึ่งร้อยกรัมหนึ่งร้อยกรัมสิบห่อหนึ่งร้อยกรัม แล้วก็ใบคุดเล็บคุดอีก ใบเล็บคุดอีกสามสิบมัดสามสิบมัด ตอนนี้กำลังตกแต่ง ตอนกลางคืนพรุ่งนี้เช้าค่อยรายงานอีกทีหนึ่ง ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนที่เข้ามารับชม สาธุ สาธุ สาธุ